สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกของน้ำบานออนไลน์ทีวีทุกๆท่านนะครับ สวัสดีไปจนถึงพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เจอกันในรถนะครับ สวัสดีและทักทายกันในรถนะครับ ก็ จะพานาๆนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ไปร่วมรับชมนะครับ วันนี้ก็ เป็นการตกปลานะครับ เป็นการตกปลาในหมายบ่อเหมานะครับ โดยการตกชิ่งหลิวเช่นเคยนะครับ ตกด้วยชิ่งหลิวนะครับ ก็ใจนาๆได้ร่วมรับชมกันนะครับ ก็วันนี้เมื่อเช้านี้นะครับที่ไปก็ มีนาชาติและก็นาชิตนะครับ รวมกันไปนะครับ ตกในหมายของบ่อลุงแดงคันละ100 บาทนะครับ คันละ100 บาทที่พิเศษก็คือลุงแดงแกใจดีนะครับ ประมาณสัก4 โมงเช้าลุงแดงก็จะ ให้เราเพิ่มนะครับ ให้เราเพิ่ม คันเบ็ดลงได้อีก1คัน ก็รวมเป็น2คันนะครับ ก็จ่ายไป100นะครับ ก็ลงได้2คันนะครับ ก็ ปลาก็เป็นปลานิลนะครับ ไซส์กำลังดีตัวกำลังดีเลยนะครับแตกต่างจากครั้งที่แล้วที่ได้ไปตกมีปลาทับทิมด้วยนะครับ ก็ ช่วงนี้ต้องบอกนานาก่อนนะครับว่าต้องขอลงบ่อเหมานะครับบ่อยๆ เพราะว่าช่วงนี้หมายธรรมชาตินะครับ ที่ เคยตกนั้นนะครับ ตอนนี้ก็ไม่สามารถไปตกได้เพราะมีข่ายเต็มเลยนะครับ ก็อาศัยลงบ่อเหมานะครับ แล้วก็มีคลิปให้นานาได้รับชมกัน โอเคครับ เดี๋ยวให้นานานะครับ พูดมากก็จะกลายเป็นพูดพร่ำทำเพลงนะครับ เดี๋ยวให้นานาได้ร่วมรับชมนะครับ แล้วก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ มาดูซิว่าผมนั้นนะครับ กับนาชิตและนาชาตินั้นนะครับ จะได้ปลาเยอะขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวลองมาร่วมรับชมไปพร้อมๆกันนะครับ ก่อนไปรับชมอีกนิดนึงนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปครับ ขอบคุณครับ รับชมคลิปวิดีโอได้เลยครับนานา
เอาเลยคันเดียวก่อน
อยู่ใกล้ๆเนี่ย ว่า1-8นะ อืม
ปัง
ครับ
ไส้เดือนเหรอ
อืม มาแล้ว มาแล้วครับ นี่
มาแล้วครับมาแล้วครับ
ตัวแรกครับ
มาแล้วครับ โอ้โหมันกินได้เลย
เนี่ย จริงๆเนี่ย แปลกว่ะไม่มีใครทับทิมขึ้นเลย หมดตัวไปแล้วมั้ง
โอ้ อะไรเก้าอี้ลั่น
ตุกยืมก่อน21อ่ะ
อืม24นั่นแหละ
24กูซื้อ 24 21อ่ะ21
มันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่เสีย
ของมึงซื้อ21
ไม่เสียค่าคันก็ลงสองคันก็ลงสองคัน อืม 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 สองไม้สองมือเลย อีกแล้วอีกแล้ว สองไม้สองมือเลยอ่ะ
ไม่ต้องตกไกลก็ได้
อืม
ไปปลาไม่กินเลยแล้วเสียลม
ย่อย่อ
เฮ้ย ข้างๆเนี่ย
อยู่ที่คน
ข้างๆเนี่ย
สามไปแย่อยู่บนสาม เป็นปลาครับปลาคน เดี๋ยวตัวเล็กยากเลย
เยี่ยวเยี่ยวแป๊บเลย
เดี๋ยว
ปล่อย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 
เดี๋ยวกูตาย
ปล่อย เกี่ยวมัน หาง ตัวใหญ่
โอ้โห อีกแล้ว
โคตรเบาเลยนะ
หางครับตูดกินครับ
ปลารอบที่แล้ว โอ้โห
ทางกินทางสายลงไป
ได้ใช้ gripper แล้ว
อุ้ย
โอเคครับ มาแล้ว ได้ใช้ gripper สักที นี่ครับ
เกินแล้วเนี่ย
ต้องตอกอย่างเงี้ยเนาะ
กินพื้นจีน พื้นเลย มาแล้ว นี่ครับ น่าจะเป็นตัวสุดท้าย แล้วก็จะเก็บของกลับแล้วครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า วันนี้นะครับตก ร่วมกันกับน้าชิดนะครับ ว่าสองคนเราจะได้ปลาเยอะขนาดไหนนะครับ พอได้กินครับ โอเคครับนานะเดี๋ยวเรามาดูปลาในวันนี้กันนะครับ ผลงานวันนี้ มีคนคอยลุ้นอยู่ครับ ไม่ยอมกลับบ้าน
ลีลา คางใหญ่ไปป่ะ
นี่ครับ วันนี้ สองคนครับ ช่วยกัน มีตัวโตๆอยู่สองตัว ไปกลับบ้านแล้วครับ เป็นไงบ้างครับนานะปลาในวันนี้ได้เยอะไหมครับ ก็เป็น ผลงานในวันนี้นะครับสองคนนะครับ ส่วนนาชาติก็เป็นปลาส่วนของเขานะครับ ปลาที่ได้นั้นคือปลาของผมกับปลานาชิตนะครับสองคนนะครับ ก็ ถือว่าเป็น คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็เป็นไฮไลท์นะครับที่ได้นำมาฝากนานา ทุกๆท่านนะครับ ให้ได้รับชม แล้วก็จะเป็นความเคลื่อนไหวของน้ำบานออนไลน์ทีวีนะครับ อย่าลืมนะครับ 1 สัปดาห์ก็จะมี 1 คลิปนะครับ ที่เอาลงไว้ให้นานาได้ร่วมรับชมกันนะครับ ก็ อย่างไรแล้วนะครับนานาท่านใดที่รับชมแล้วก็รู้สึกร่วมลุ้นไปด้วยกันกับไฮไลท์ที่ได้นำมาฝากก็อย่าลืมนะครับ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับน้ำบานออนไลน์ทีวีด้วยนะครับ ผมจะได้ทำคลิปนะครับทำคลิปบ่อยๆ แล้วก็ มีกำลังใจในการอัปโหลดวิดีโอให้นานาได้ร่วมรับชมกันนะครับ โอเคครับ ยังไงแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาร่วมรับชมคลิปวิดีโอของผมนะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวต้องขออนุญาตลาละ เดี๋ยวต้องไปทำปลาก่อนนะครับ ปลาก็มีจำนวนเยอะเลยนะครับ ก็ประมาณ5 ถึง 6 โลนะครับ ไม่ต่ำกว่านั้นนะครับ น่าจะ 7-8 โลประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตทำปลาก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้ำบานออนไลน์ทีวีต้องขออนุญาตลานานาทุกท่านนะครับ ไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสนุกกับการตกปลาครับ บ๊ายบายครับ